วันนี้เรามี mission ให้นักแสดงแบบว่านินทาเพื่อนนักแสดงด้วยกันแล้วก็ครบทุกคนแล้วแต่ขาดอยู่คนเดียวครับก็คือพี่ธานเพราะวันนี้พี่ธานจุกๆครับ
ใช่ครับผม
<laughs> กิบทั้งหมดกี่ซีนเนี่ยเจอพี่ธานก่อนครับวันนี้กี่ซีนครับ
วันนี้ก็ เกือบทุกซีนนะครับ ผมเพิ่งพักไปซีนเดียวครับ
ใช่ล่าสุดที่เสียงเป็นแบบนี้ก็คือว่าร้องไห้มานะครับ
ใช่ซีนร้องไห้หนักมาก
<laughs> ซีนหนักหน่วง
ทุกคนก็คงจะได้ดูเป็นซีนที่ ยังไม่บอกแล้วกันอยู่ซีนตอน 12 12หรือ11ก็ไม่รู้รอดูนะครับผม
ใช่ ไม่พอ ครับ
ทำเสียงผมเป็นอย่างนี้เลยครับขอบคุณครับผม
ให้พี่มิวนินทาหน่อยอยากนินทาใคร กี่คนก็ได้ <laughs> คนเดียวก็ได้หรือสองคนก็ได้แต่ล่าสุดคือว่าให้จุงจิง นินทาไปก็คือครบทั้งกองเลยครับ
อ๋อเหรอ
นักแสดงทุกคน
ผมนินทานี้กันน้องธัญญา
อ่าครับ
เมื่อเช้ามีเข้าซีนมีน้องธัญญามีผมมีไทยมีพี่ทอนใช่ไหมแล้วปรากฏว่าตอนที่ซ้อมอะผมใส่เสื้อสีขาวเสื้อยืดสีขาว
อืม
แล้วพอถึงเวลาจริงอะผมใส่เสื้อแจ็คเก็ตยีนทับ
ครับ
แล้วซีนประมาณว่าอยู่หน้าบ้านแล้วธัญญาก็วิ่งมาแบบพี่ทอนจ๋ากลับมาแล้วเหรอคะอะไรเงี้ย
เออ
ใช่แล้วถึงเวลาถ่ายจริงปุ๊บน้องธัญญาก็วิ่งมาพี่ทอนค่ะกลับมาแล้วเหรอคะ คนไหนพี่ทอนวะ แล้วก็แบบขอโทษค่ะ คนไหนพี่ทอนเอ้ยคนไหนพี่ธานคะ
ก็คือมีความสับสนในตัวพี่ทอนพี่ธาน
แล้วคือพี่อ่ะต้องแบบต้องอุ้มน้อง
อ่าครับ
แล้วก็แบบกางมือแล้วก็อุ้มน้องขึ้นมาปึ๊บนี่แบบนี้
ครับ
แล้วก็ฮะ
<laughs> คัด
แล้วก็คัด พี่ธานเอง แล้วน้องก็แบบพี่ธานไม่ได้ใส่ชุดนี้พี่ธานใส่เสื้อสีขาวอย่างเดียว
อ่า
นี่ก็เอา
ว่าตอนซ้อมใส่สีขาวอย่างเดียวใช่ไหมครับอืม
ใช่แล้วคือน้องน้องน้องจะไม่ได้จำหน้านะ
จำจากชุดที่ใส่
อย่าง
ก็คือ
พี่กับต๋องก็ พี่ธานกับพี่ทอนใช่ไหมชื่อคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
น้องก็แบบเดินมาดูของต๋องก็จะมีไฝที่หูข้างนี้
อืม
น้องก็จะเดินมาดูอ้าวไม่มีไฝพี่ธาน
อ๋
<laughs> คนนั้นมีไฝเป็นพี่ทอน
อ ใช่แต่ว่าคืออันนี้มีอยู่ในเหตุการณ์อันหนึงคืออยู่หน้าเซตไปอยู่หน้ามอ
อืม
แล้วก็เป็นที่เล่นเปียโนอ่ะแล้วบอกพี่ทานพี่ทานอะไรนะกลับมาแล้วหรือพี่ทานจ๋าอะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
ก็คือถ่ายกันไปเยอะแล้วแต่เหมือนตอนที่เป็นเจาะหน้าน้องอะครับ ก็คือหันไปพี่ทอนจ๋า
ไม่แต่เข้าใจนะเข้าใจเพราะว่า
<laughs> มันมีความงงเหมือนกันนะ
พี่เมย์คือตั้งชื่อมาคล้ายกันหมดเลยไงมีทานมีทอนมีไทยมีซานอีก่
ใช่ ใกล้กันมาก ใช คือชื่อมันค่อนข้างใกล้กันนิดนึง
ธัญญาก็แบบ Happy Birthday ค่ะพี่ซาน <laughs> นี่พี่ธาน
พี่ทานครับ
พี่ธาน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราส่งพี่มิวกลับไปพักดีกว่าเนาะเพราะว่าวันนี้หนักหน่วงมากจริงๆครับบ๊ายบายครับ
ใช่เจอกันนะครับ
กลับบ้านดีๆฮะมา mission เราตอนนี้อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งมาเจอพี่ทอนหน่อยครับสัมภาษณ์พี่ทอนฮะ เก้าอี้ไป
สวัสดีครับ
<laughs> มาพี่ทอน
ตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้ว
ใช่ ให้เมาส์
มาว่าอะไรครับ
นั่นสิครับเมาส์นักแสดงหน่อยวันนี้
นักแสดงเจอกับ
ทุกคนเมาไปหมดแล้ว
พี่มิวนะครับผมน้องกัฟแล้วก็
ใช่
ซานแล้วก็ครอบครัวของ ทานทอนนะครับผมก็สนุกดีครับ
อืม
น้องธัญญาเล่นน่ารักมากเก่งมากเป็นเด็กตัวเล็กๆคอยติดตามด้วยนะครับว่าใครกันที่เล่นกับเป็นทางธัญญา
นี่คือฟัดน้องแบบว่าหอมแก้มน้องด้วยความ
ฟาดไปแล้วเหมือนเป็นน้องสาวจริงๆไงเพราะน้องน่ารักมากอะน้องก็แบบแสดงเก่งมากแบบเป็นธรรมชาติมาก
ใช่ ใช่ ใช่ครับอันนี้คือก
ไม่ถือตัว
การันตีเลยเพราะว่าอยู่หน้ามอนิเตอร์ก็คือว่าพี่ต่องเหมือนเป็นพี่น้องจริงๆอ่ะน้องธัญญามากว่า
จริงจริง ใช่ ใช่แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้ลองเล่นกับนักแสดงที่เขาเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับคือคุณพ่อกับคุณแม่ที่เล่นเป็นคุณพ่อแม่ของทอนกับทานนะครับผมซึ่งก็อยากให้ติดตามอีกก็เป็นใครนะครับผมก็
ครับ
พี่เขาเล่นเก่งกันทั้งสองคนเลยนะครับเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้วก็ได้ประสบการณ์มากว่าเอ้ยเล่นกับนักแสดงมืออาชีพเป็นยังไง
ใช่เก่งมาก อืมครับ
คือเขาแบบเป็นธรรมชาติมาก flow มากคำพูดท่าทางทุกอย่างคือ เหมือนสถานการณ์นี้จริงๆอะครับ
คือเหมือนเขาทำอย่างนั้นจริงๆเราไม่ได้ acting
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยได้ประสบการณ์จากเขามาเยอะมาก
อืมครับผม
ส่วนเรื่องนินทาไม่ม
เมาส์ก็ได้เมาส์ขำๆหรืออะไรมีใคร
ี สงสารแค่ก้าวหน้า
อ๋อใช่อ่า
<laughs> วันนี้ก้าวหน้ามาถ่ายเนี่ย9 โมงนะครับแต่ว่าถ่ายซีนแรก9
ครับ
โมงแล้วก็อีกซีนหนึงคือตอน3 ทุ่มครึ่ง
ก็คือรอประมาณ 12 ชั่วโมง
<laughs> ก็คือเราไปยาวๆใช่อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือบนโต๊ะอาหารนะจะเป็นฉากกินข้าวใช่ปะ
อืม
แล้วมันก็มีอาหารเนี่ยเขา standby ไปทั้งวันแล้วอะครับแบบอุ่นมาสองสามรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าฉากปุ๊บน้องธัญญาก็คือแบบจะกินทุกอย่างเลยอะแบบชิมทุกอย่างเลยชีสแบบ
อ่าครับ เออ แต่คือความ
สปาเกตตี้คือเราก็บอกว่าน้องมันนานแล้ว
เออ
<laughs> เรากลัวมันเสียแต่อารมณ์เด็กอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะมันยม
อารมณ์เด็กก็คือเห็นอะไรก็จะกินหมดเลยขยับหยิบกินหมดเลยแล้วก็เอออย่าพึ่งนะ
ใช่ใช่ คือน้องดูแบบว่าสนุก
<laughs> ครับ
enjoy กับการ eating มากใช่
ใช่คือซึ่งเราก็กินเพื่อแบบให้มันดูเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม รสชาติเป็นไงครับ
อืม <laughs> ก็ได้อยู่
ทั้งวันแต่คือจริงๆตอนแรกมันจะเป็นซีนแรกๆที่เราถ่ายตอนเช้าเนอะไอ้โต๊ะอาหารที่ได้ยินมาครับแล้วก็มีการเปลี่ยนซีนนิดหน่อยมันก็เลยแบบว่าเย็นชืดไปหมด
ใช่ใช่ครับ ใช่ สุดยอดมากครับแล้วก็ฝากทุกคนติดตามซีรีส์นะครับผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แล้วก็มีอะไรให้น่าดูอีกเยอะทีมงานตั้งใจทำมากและผมก็อยากจะ
<laughs> ครับผม อ่า ครับ
อยากจะขอสัญญาว่าภาพเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของภาพเสียง soundtrack ทุกอย่างออกมาดีมาก คือเราอะยังไม่เห็นการตัดต่อว่าออกจะเป็นยังไงนะ
ใช่
แต่ว่าเห็นภาพแค่หน้ามอนิเตอร์
แค่ใช่เฉพาะหน้ามอนิเตอร์สวยใช่
ซึ่งก็สวยมากแล้วหน้าเราแบบอยู่หน้ามอหูดูดี
ดูดี
<laughs> รู้สึกดีมาก ว่าไงครับก้าวหน้า
ครับ
วันนี้ผมกับก้าวหน้าเป็น
ครับ
กลับบ้านกันเถอะ
2 คนสุดท้ายของวันนี้นะครับตอนนี้ก็จะ4
สองคนสุดท้าย
ทุ่มแล้ว เป็นไงบ้างครับวันนี้มา9 โมงแล้วก็ได้ถ่ายอีกรอบหนึ่งตอน3 ทุ่มครึ่ง
ก็เรียกว่าเป็นซีนที่น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กเอ้ยกุ๊กกิ๊ก
ก็ กุ๊กกิ๊กจุกจุก
<laughs> ว่าแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่ารักมาก
จุก
เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะยังไงฝาก
ซีนนี้ ใช่
อยากให้ทุกคนต้องติดตาม
ดี
คือถ้าใครเคยอ่านนิยายมาแล้วอะในเรื่องนี้จะมีมิติมากกว่านิยายอีกประมาณผมว่าประมาณ10 เท่าเลยแหละ
ใช
คือ่ตัวนักแสดงเองต้องถ่ายทอดมิติของความร้ายแต่ว่ามีเหตุผลมีปมหลังมีปมหลังมีปมด้อยต่างๆซึ่งก้าวหน้า
อืม
ก่อนเนี่ยจะลอยแล้วเนี่ย
เขา
เดี๋ยวลอย
แสดงมาดีมาก
จะลอยแล้วเนี่ย
กดไว้ก่อน
ซึ่งทุกคนต้องดูว่าเฮ้ยทำไมอะทำไมคนนี้เป็นอย่างเงี้ยทำไมต้องทำอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายในเรื่องมันจะมีเฉลยอยากให้ทุกคนคอยติดตามด้วย
ใช่
ขอบอกเลยว่าใครเป็นแฟนนิยายมาก่อนไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็
ใช่
ใช่ แล้วก็ไม่ต้องไปหาซอนในนิยายไม่มีครับไม่ต้องมาถามแล้ว <laughs> ไม่มี
โอ้ย ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายกูไนครับ